โอ้เดิน
เฮ้ยแต่อร่อยมากอ่ะ
Hos är du bländ mig så hitta känner du så
อันนี้เรา
Vilken är du
อร่อยก็กินค่ะ
Säger det.
อุ้ยอยากกินแกงหน่อไม้อ๋อไม่ใช่แกงหน่อไม้
ไม่ใช่แกงหน่อไม้
ไหน ไม่ใช่โต๊ะไม่โต๊ะยาว
โต๊ะยาวค่ะ
To me anymore.
ไม่ใช่เจ้าของงานวันเกิดเจ้าสาวเดินทัวร์ขอบคุณลูกค้า
Your kissing, the feeling so strong, we're lasting for so long. อันนี้ที่ลุกขึ้นยืนได้นี่มาคนเดียวใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ มาคนเดียวใช่ไหมเลยเปรี้ยวได้ คนอื่นเขามาเป็นคู่เขาเปรี้ยวกันไม่ได้นะครับ คนอื่นไม่สามารถวันนี้มาโสดคนเดียว โสดจริงหรือว่าแกล้งโสดครับวันนี้ โสดจริงๆ ต้องพิจารณาตัวเองได้แล้วนะครับ คนอื่นเขามีคู่กันหมดแล้ว สวยสวย สวยเลือกได้นี่สวยเลือกได้นะครับ คนนี้เลือกแต่คนอื่นไม่เลือกเขาเลย
โอ้โห
อ๋อ
แรงนะนั่นคนนี้เลือกแต่คนอื่นไม่เลือกเขาเลย
Därför att hon kan gå runt.
ไม่ แห้ง แห้งนึกว่าเจ้าของงานวันเกิดไม่ใช่ เจ้าสาวเดินขอบคุณลูกค้า
เออ เรื่องขอบคุณแขกไง
โสดสวยเข้ม
อืม อืม
เพลงนี้ซ้อมไปแล้วรอบนึงนะครับ เดี๋ยว ร้องอีกสักรอบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ฟังนะครับ
ก็จะมาเฟสที่นี่เป็นเจ้าภาพ น้องแนน
อ้าว
งานน้องแนนจะมาเป็นเจ้าภาพ
งานอะไร
ฮะ
งานอะไรน้องแนน
วันเกิดน้องแนนไง
เท่าไหร่25เหรอ
เป็นของ
30เหรอ
น้
องยังมาจัดที่นี่เหรอ
Fast jag är att det var fel. Binda händer upp i mun som Dig om min kind. Än idag så kan jag känna när jag ser det jag minns. Du försvann som en vind, tårar föll från din kind. Kvar fanns ingenting
ด้วย
utom din blick. Allt du lämnade kvar var en tumme så stor och helt total.
Det är bra den här Sven-Ingvar.
Du försvann som en vind, tårar föll från din kind. Kvar fanns
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนลูกสะใภ้มึงอยู่ไหน
นั่งหัวโต๊ะไง
utom din blick. Allt du lämnade kvar
ไหน น้องเลยว่า
var en tumme så stor och helt
ลูก สะใภ้คอย
ไม่ลอง
total.
เลี้ยงไหวเหรอ จองไว้แล้วไม่
Sluta prata.
Jag minns inte vad du sa.
Det var Magnus som ringde.
เนาะ
Bara att du log mot mig.
พ่อแม่ยักษ์อะ
Men min vill säga stanna kvar hos mig ikväll. Men jag såg dina ögon att du redan lämnat mig. Hösten kom in i min hjärta, men jag drömmer aldrig dig. Du försvann som en vind, tårar föll från din kind. Kvar fanns ingenting utom din blick. Allt du lämnade kvar var en tumme så stor
สวย
ขนตา
och helt
สวยไหม
สวย
ติดเนียนไหม
total.
เนียนไหม
Du försvann som en vind,
ก็ติด สวยนะติดไม่เห็นเลย
tårar föll från din kind.
ใช่ไหม
Kvar fanns ingenting utom din blick. Allt du lämnade kvar var en tumme så stor och helt total.
เปลี่ยน
Du försvann som en vind, tårar föll från din kind. Jag får aldrig veta sanningen. Alla frågor finns kvar inom mig alla dagar. Det är inget svar. Du försvann som en vind, tårar föll från din kind. Kvar fanns ingenting utom din blick. Allt du lämnade kvar var en tumme så stor och helt total.
ฝ้ายดื่มอะไรอ่ะ
ไวน์ขาว
ขอบคุณครับ Tack för 15 kronor ขอบคุณนะครับ เหรียญก็เอานะครับ จะเก็บไว้อมนะครับผม มีใครอยากฟังเพลงอะไรขอเข้ามาได้เลยนะครับผม
อือหือ
เพลงอะไรดีครับ20เดี๋ยวจัดให้ก่อนเลย ไม่ได้เห็นแก่เงินนะครับอยู่ได้เพราะมันนี่แหละครับผมดูจากหน้าแล้วต้องเป็นเพลงสตริง
พอลูกทุ่งหมอลำ มันก่อนดูแยมยโสธรรู้แล้ว พี่เป็นคนชอบเพลงลูกทุ่งและหมอลำไง
ทำไม
เนี่ยเพลงในแหยมไงเพลงลูกทุ่งเก่าๆไง
สนุกเหรอ
เออมันเพราะแหยมภาคแรกสนุกนะพี่ว่า
เออใช่ภาคแรกสนุก
ภาคแรกภาคเดียวนั่นแหละ
ภาคสองมามันเป็นแกล้งทำแล้วอ่ะ
มันเริ่มแปลก
Nu ska vi
มันเหมือนแกล้งตลกอ่ะ
ๆเออ
ta ผมดูจากหน้าแล้วต้องเป็นเพลงสตริง
พอลูกทุ่งหมอลำ มันก่อนดูแหยมยโสธรรู้แล้ว พี่เป็นคนชอบเพลงลูกทุ่งและหมอลำไง
ทำไม
เนี่ยเพลงในแหยมไงเพลงลูกทุ่งเก่าๆไง
สนุกเหรอ
เออมันเพราะแหยมภาคแรกสนุกนะพี่ว่า
เออใช่ภาคแรกสนุก
ภาคแรกภาคเดียวนั่นแหละ
ภาคสองมามันเป็
มันเริ่มแปลก
นแกล้งทำแล้วอ่ะ
Nu ska vi
มันเหมือนแกล้งตลกอ่ะ
ๆเออ
ta lite thai-låt också. Mot den himlen så bara kul. Ingen stoppar oss nu.
เอากินต่อ
Ingen stoppar oss nu. Tack så mycket. ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือนะครับขอบคุณครับ Tack så mycket.
เร็ว
Är ni trött? Är ni trött? ยอกยอกยอก ไม่มีใครอยากฟังเพลงอะไรพิเศษเลยนะครับก็จะร้องกันไป
20
เพลงอะไรล่ะครับ20นะ
อ่ะ
ไม่รู้ถ้าเพลงถูกใจค่อยให้20ร้องมาเลย
เดี๋ยวผมสังเกตจากหน้าผมต้องคำนวณอายุต้องคำนวณว่าเพลงประมาณยุคไหนนะครับ
หน้านี้ต้องจินตลา
รุ่นนี้น่าจะไม่เกิน30
ถูกใจเอาไปก่อน20
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเพื่อนเอียว่า20พอ
มาฟังงานเพลงสตริงใหม่ล่าสุดเลยนะครับรุ่นของพี่เขาเลยนะครับเดี๋ยวผมจัดให้
เกิด จะรู้จักไหมล่ะนั่นน่ะ
เฉลิมพล
ขอตังค์หน่อย เพลงอะไรอ่ะไม่รู้จัก
ไม่รู้ว่าคุณพี่เขาเกิดทันหรือเปล่านะครับ
หากมีใครคนนั้น
นี่คนเกิดทัน
เจ้าภาพอาจจะเกิดไม่ทันนะครับเพลงนี้
นี่คนเกิดทัน เพลงอะไรขึ้นต้นว่ายังไงนะ
หากมีใครคนนั้นเขาทำใจเธอให้เปลี่ยนเปลี่ยนแปลไป จากใจ
ขอใจเธอ
เฮ้ยเกิดไม่ทัน
ฝากไป ขอใจใครคนหนึ่ง
โอ้ยเหนื่อย
ขอ
มึงชนแก้ว โยงชีโยงชี เฮ้ย
คนละหนึ่งดื่มใช่ไหม
รัก
ฮะ
คงแน่นอน
เออสลับที่ให้คนโสดเขานั่งกับคนโสดแกเนี่ย
ความจริง
ผู้หญิงมาด้วย
ฉัน เอาใจเพียงเธอ ขอ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
หากวันนี้เขาคงทำเธอผิดหวัง หากวันนั้นฉันยังมีชีวิตอยู่ จะดูแล ปลอบใจ ให้เธอลืมความหลัง ใจ ฉันยังรักเธอ ไม่
โสดเหรอโสดเหรออ้าว
ฉันมีคำเดียวที่บอก
ใครวะเนี่ย
จากใจ ฝาก
แซวอย่างเดียว
มีแค่ดวงใจไว้วัน เกิดไม่ทันร้องเป็นทุกคำเลย รักเธอเธอคงไม่ ขอ นับวันให้เธอกลับมา
นี่อุตส่าห์สละที่แล้วนะเนี่ย สละให้คนโสดมานั่ง
น้ำใจงาม
เปลี่ยนเป้าหมาย
เอาพี่นิ่ม
ไปรับโทรศัพท์
มาบอกว่าเพื่อนอีมิเกะบอกให้มิเกะมานั่งบอกให้เพื่อนมานั่งนี่
เออ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ไฟช็อต
คุณพี่ลืมจุดธูปหรือเปล่าครับ
เออ
แก่แล้วเมื่อไหร่จะหายงอนเลยคะ
อ้าว
แก่เนี่ยนะเอาไปปล่อยว่ะ
เอาไปปล่อยไหน
ปล่อยวัด
ไกลนะเว้ยวัดน่ะ
ไม่ไกลไม่ไกล วัดอะไรนะ วัดธรรมกาย
ไม่ จดจำ
เอาไปปล่อยเหมือนกันนั่นน่ะ
ฉันมีคำเดียวที่บอกออกจากใจ ฝากกาย มีคลายดวงใจไว้วัน
ครั้งแรกที่
ว่าพอ
ฮะ
แต่เธอรัก
ครั้งแรกที่อีลินใส่ชุดกระโปรง
เธอเพ้อคงมั่น
นะ
ขอ นับวันให้เธอกลับมา จะรอคอยแต่เธอรักเธอเพ้อคงมั่น ขอ นับวันให้เธอกลับมา เพลงนี้คนไหนที่รู้จักและร้องได้นะครับ แสดงว่าเลยดอนเมืองไปแล้วเข้าหลักสี่แล้วนะครับ โอ้โห
พูดจาไม่สุภาพ
งั้นเดี๋ยวเอาเพลงใหม่กว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนะ
ไม่รู้จัก <laughs>
คาราบาวเลยเหรอครับ อ่ะลองดู โอ้โหเอาเร็วขนาดนั้นเลยครับจะเต้นแล้วเหรอ
อืม
เอาช้าๆก่อนช้าๆก่อน
เล่นเล่น เล่น บอกลินเอาเบบีมาอุ้มเล่น
โอ้โห
อืม ไม่ขออุ้มก็ได้นะ
แม้ชีวิตได้ผ่านคืนวันแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไร้จุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน
ลุงหน้าไม่แดงแล้วหน้าดูดีขึ้นเยอะเลยได้ดูแบบมีสุขภาพ
เมื่อชีวิตต้องผ่านคืนวันนั้นเปลี่ยวเหงา
มาลุงเหรอ ยังแดงอยู่นะ
ตัวเป็นของเราใจ
จมูกยังแดงอยู่นะ
ไม่มันดีกว่าแต่ก่อนนะแต่ก่อนเป็นเต็มมาเลยอะดูดีขึ้นเยอะเลยอะป้า
ของใคร ที่ชีวิตเพื่อสู้คืน
ดูแบบมีสุขภาพดีขึ้นอะ
วันนั้นโหดร้าย คืนที่ตัวกับใจไม่
ทำน้ำหนักจะตายลุง
ฮะ
ตรงกัน
แค่น้ำหนักจะตาย
คืนนั้นคืนไหน ใจแพ้ตัว
เพิ่มน้ำหนักกันเลย
คืนและวันอันน่า
ไม่พูดถึงหน้าดูดีขึ้นเยอะแต่ก่อนเหมือนคนป่วยอ่ะ
กลัวกลัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสีสีวิไล อาจหลงทางไปไม่อยากเย็น
เลี้ยงอุ้มเบบีมาเล่นหน่อยสิ
คืนนั้นคืนไหน ใจเพ้อฝัน
ตัวที่อุ้มได้
คืนละวันฝันไกล ไกลลิบโลกดังนกน้อยเดี่ยวล่องลอยกลางร่มโบกพลอยอับโชคตกลงกลาง
ผู้อยากผู้บ่าวมานั่งด้วยมันก็มานั่งคุยกับเขาหน่อยวะ
ทะเล ใจ
จ่าย50เดี๋ยวได้อุ้ม
มึงจ่ายนะมึงจ่ายไปก่อนไปเอามา
โอ้ยรวยต้นก็โดน50นี่ก็50
น้อยผู้บ่าวอุตส่าห์นั่งคนเดียวมานั่งคุยด้วยหน่อยดิ
ทุกชีวิตดิ้นรนค้นหาแต่จุดหมาย ใจในร่างกายไม่เจอ ทุกที่เจอซ้ำท้อใจนั้นพร่ำเพ้อ หาหัวใจเจอก็เป็นสุข คืนนั้นคืนไหนใจแพ้ตัวคืนและวันอันน่ากลัวกลัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี สีวิไล อาจหลงทางไปไม่อยากเย็น คืนนั้นคืนไหนใจเพ้อฝันคืนและวันฝันไป ไกลลิบโลกดังนกน้อยลิ้วล่องลอยกลางลม พออับโชคตกลงกลางทะเลใจ แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน
ร้องอีกแล้วอ่ะร้องอีกแล้ว
รังแกเด็กครับ
วันที่ผ่านมาไรจุดหมายเพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน ฉันเรียนรู้เธออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีตลอดกาล
Hallå? Hallå? Vem pratar du med? Nej.
ขอบคุณครับ หลังไมค์มาอีกแล้วนะครับหลังครัวส่งมาอีกหนึ่งเพลงนะครับ
สรุปว่าอุ้มใครไม่ได้ลูกใครไม่ได้เลย <laughs> ร้องหมดเลยอ่ะ
An empty street, an empty house, a hole inside my heart. And all alone, the rooms are getting smaller. I wonder how, I wonder why, I wonder where they are.
เรานั่งผิดที่เปล่าว่า
The days we had, so we sang together.
พี่น่ะร้อน เหงื่อแตกแล้วเนี่ย
And oh my love, I'm pouring out forever, reaching for love that seems so far. See you once again, my love.